ซูมไปเลยค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด็ดมากค่ะ อยากรู้ว่าเด็ดแค่ไหนต้องไปลองกันเลยจ้า ว้าว นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้านาค อยู่แถวคอวังริมน่านท่าเสานี่เองจ้า อาป้ายเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่ในนี้ขอบอกเลยไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวนะคะที่อร่อย เดี๋ยวเราไปบุกกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างอาจจะเอเราก็เจอเจ้าของร้านกำลังยืนด่าเราอยู่นะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งขนมหวานมากมายให้เราได้เลือกกินนี่ แอดก็สั่งเมนูนี้มาเลยค่ะ มีขาวหมูตุ๋นนะคะ โอ้ยหอมยั่วยวนจะบอกว่าหมูตุ๋นเขาเนี่ยละลายในปากเลยค่ะ ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นขนมหวานนะ
ฟักทองเชื่อม
เชิญดูนางบรรยายนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ทองเชื่อมอะไรต่อมีอะไร
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน อันนี้อะไรคือ
ข้าวหมูทอดค่ะ
อะไรแบบเป็นกล่องนะ
ใช่เป็นกล่องกล่องละห้าสิบค่ะเพื่อน
กล่องเท่าไหร่อันเนี้ย กล่องห้าสิบ
ขนมจีนน้ำยาสี่สิบบาท
สี่สิบขนมจีน
ขนมขนมปังมากมายก่ายกอง
อืมสารพัด
ลอดช่องแตงไทย
อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่
ลอดช่องแตงไทยยี่สิบห้า
อ่ะยี่สิบห้านะ
ใช่ค่ะถั่วชียี่สิบ
โอเค
ถั่วดำยี่สิบห้า บัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อนยี่สิบ
อ่ามึงขายเยอะมาก
เอาเยอะจริงๆ
เออ
สาคูสาคู
อ่ะยังมีนี่อีก
สาคูไส้หมูยี่สิบห้าเดี๋ยวสักพักก็จะมีมันเชื่อมมา
อืมเยอะมากค่ะ
อืม มันยังไม่มาแต่มันมาแน่นอน
โอเค
อ่าเดี๋ยวกูโคตรมาอ่า
มะพร้าวตักมะพร้าวขึ้นมาเลย
มะพร้าว
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะบัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อนบัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อน
อันนี้บัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อน
อันนี้กล้วยบวชช
ใช่ บัวชีโชคดีก็เจอมะพร้าวหน่อย
ี มีก๋วยเตี๋ยวมันก็มีหลายอย่าง
มีหมูแดง มีไส้
บอกก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวโบราณอร่อยมาก
และนี่ก็คือทีเด็ดของทางร้านนะคะท่านผู้ชม
น้ำซุป
เพื่อนบอกว่าตีนอร่อยมาก วันนี้ต้องลองชิมตีนด้วยไหมเอ่ยอาอย่าคิดไกลมันคือตีนไก่นะจ๊ะ
มีตีนด้วยนะตีนมีนะ
หยอดเข้าไปครับ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีหมูสะเต๊ะที่เนื้อนิ่มอร่อยมากน้ำจิ้มแบบเด็ดมากเลย ขอบอกเดี๋ยวจะจิ้มให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหน ขอบอกว่าสั่งมาชุดเดียวคนเดียวไม่น่าจะพอกิน เพราะว่ามันอร่อยมาก นี่นะคะ ราคาเขาก็จะตามป้ายนี้เลยจ้าท่านผู้ชม นอกจากนั้นขนมจีนร้านเขาก็อร่อยนะคะ น้ำยาก็จะอยู่นี่เลยค่ะ เส้นนี้เลยค่ะ แม่น้ำตรงนี้อ่ะพูดเล่นนะคะหยอกหยอกนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนจ้า